ตามรอยใต้ ตามละมาตามรอยใต้รอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานใจสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษา ทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดีแต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิถีใต้มากมีประเพณีวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมสอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากลการ199จำกัด โครงการคอนโดพัฒสรสิริ
มุมหนึ่งของเมืองนครเที่ยวสัญจรมากับครูเชา บอกเล่าชาวเมืองพระธาตุเมืองศรีปราชาติร้อยจริงๆ
สมัยก่อนนั้นผู้เช่าวันให้รถ6 ล้อเคยเลี่ยมประมาณ6 คัน
อ่อน
ว่างนี้ไม่ไหวสู้น้ำวันน้ำมันไม่ได้เลือกคันเดียวแล้ว
เลือกกันเดียว
มันเพลง
เรียบร้อยเลยมันเป้ง
เดี๋ยว มันแพง
มันเพลง
แม่เอ้ยเป็นโชคดีของเราแล้วเลย
เฮ้ย
มาปลูกมันไว้เลย
จริงเหรอสุดยอดเลย
สุดยอด
ไม่ใช่มันนั้น
มันนะ
ไอ้ที่แรงมันที่ใส่รถ
เอามันนี่ก็ใส่รถพอลงหัวเซ็ตใส่รถพาข้าแล้วหัวอิดคน
เออ เออตกตรงแล้ว
ถูกต้อง
ที่พูดตรงนี้มันไม่ถึงมันโซล่าโซล่า
เรื่องเดียวกันเลย
ไอ้ไร
หัวมันล่าเลย
เออ แล้วมันปิดตรงไหน
เอ๊ะว่ามันลิดมันลิดโด
เอาแล้วมันนี่ก็โทกลิดบานสู้กินต่างเปลือกเลย
เออ
เอา
ก็ลิดเป้มาเออ
แม่นี่ไม่อยากอีพูดเลยนี่คนนี้เป็นคนที่อาจารย์สมบัติ
เอ ครูจูเอไอเอทุกใจให้มาตามรอย
ขอบคุณครับเห็นไหมไม่ต้องแลกหมาคนเรา
กวักหนากวักหนา
ไม่รู้ให้เฉยนี่ มานั่งพันนา พันนาแล้วไปจุนโหทำวายโยแม่ตาเวอลอยลง
อันแล้วว่าพันนาไปจุนโหทำวายโยให้มันลอยลองน้องเออวายโยมันลอยลองละน้อง
ชาไม่ได้กูชาวะ น้องเดียวรออยู่ วายโยวายโย
วายโยกันนี่มันลอยลอง อพันละนาแล้วไปจนโหทำวายโยให้มันลอยลอง
ทำทีก็เหล่าเลี่ยมจะเข้าน้ำมานัง
ออกมาแล้วมานัง
นั่งแล้วก็ทำพัน
ก็นังแล้วก็ทำมาพัน
พันเดพันนา
กับพันละนีพันนา
พันนีพันนา
กับพันละนีพันนา
เราจะทำว่าข้าง
เอามาทำข้าง
ทำมานี้ทำข้าง
ก็ทำมานี้ทำข้าง
ข้างนูจุนโฮ
เอานู้มันจุลโห
โฮข้างโดจุนโฮ
ข้างนู้มันจุลโห
เราจะทำว่ากร
เอาเลี่ยมทำก่อน
ทำมานี้ทำกร
ก็ทำมานี้ทำก่อน
ทำมานี้ทำว่า
ทำเดทำว่า
ว่านี่ว่าโย
ว่านี่มันวายโย
ไอโยนี่ลอยลง
ก็ลอยลองเอาลอยลองแล้วมานังคุณแม่นัง
ลอยลงอามานังคุณแม่นังคุณพ่อนัง
คุณพ่อนังเอาธรรมพันไอเดพันไอนี่นาไอนี่กนาเอานานข้าง
ทำพัน เดพันนานาไอ้นี่นาสุนันข้างโดข้าง
โดข้าง
จุนโฮ
จุนโฮ
จุนโฮคนว่าโยว่าโย
จุนโฮ วายโย วายโย
ลอยลงลอยลงลอยลงพันนาแล้วไปจุนโฮคนว่าโยแม่เท้าเฮอลอยล
ลอยลองลอยลอง เอ้ยพันนาไปจนละหัวนี่คอนวายโย
ง
ให้มันลอยลองน้องเฮวายโยลอยลองละน้องนี่วายโยมันลอยลองเอาพันนาแล้วไปชนละหัวนี่คอนวายโย ให้มันลอยลอง
สาธุ
จะเลื่อนปอนยุ่ม
ไอ้ไล่ลับบทมันผลาชวดเนี่ย
โอ้ไม่ใจพันนี้
พี่บัสช่วยรับบทได้ที่
ครับ
โอ้ละ
เดี๋ยวนุโผกับเมแกตั้งใจกว้าง
ได้
ปิด
ทำทีก็เหล่าเลี่ยมทำไว้ยืนเล่
ทำว่ายืนเล่
ทำไมนี่ยืนเดี๋ยว
ก็นี่ยืนเล่
ตัวนะครับ
ใช่ฮะ
ตั้งครรภ์อยู่ใช่ไหมครับ ครับโอ้ กี่เดือนแล้วครับ8 เดือนแล้วเศร้าแล้วยัง ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเชื่อได้จังแต่เป็นผู้ชายจะตั้งชื่อให้
เจออะไร
ใครเลีย
ว้า
ผู้ยิ่งกระตังได้
คิดนานไหมเจอนี้
อันเนอะ น่าเห็นดูถ้าเป็นผู้หญิงชื่อไข่ว่านก็ได้เพราะแต่ว่าถ้าพิษนะครับถ้า โทษนะครับทองที่นี่ว่าทองที่บ้านครับ
โอ้
เฮ้ยมานั่งทองที่นี่อยู่แล้ว
ไอ้โกรธได้หายนะ ทำทีก็เหล่าเลี่ยมทำวายยืนเล่
ทำว่ายืนเล่
ก็ยืนเล่ตามเรา
ยืนแหลกาเปล่า
เราจะทำยอดเขา
ทำว่าหยอดเขา
ไอ้ยอดนี้ยอดเขา
อ๋อนี่หยอดเขา
ช่วงเดช่วงชัน
สูงชัน
ช่วงชันช่วงชันช่วงชันยืนเล่นวตาเราทำยอดเข้าแม่ท้าเฮอช่วงชัน
สูงชันสูงชัน โอ้ยืนแหล่นี่ว่าตาเปล่าทำหยอดเขาให้มันสูงชันน้องเออหยอดเขาสูงชันแล้วนะน้องหยอดเขาจะกระขวางหน้า
โอ้อเดชกล้าจะร้อนเพียงใด ที่จะไปละหาเธอจนได้เป็นตาแล้วจะไปหานา ทะเลจะไกลสุดตาสุดฟ้าพี่ก็ยังไอ้ยาเดชกล้าละน้องจ้าอย่าฟังรักนางละพี่หวังกอดน้อง นายเอ็นดูนายเอ็นดูกับผู้ชายคนนี้
เห็นดูตรงไหนอ่ะ
เอ้าก็เป็นคนที่ว่ามีดนตรีในหัวใจครับสุดยอดเลย
คนนี้
ครับไม่ใช่แต่ในหัวใจครับ
ใช่อ่ะ
ทุกส่วนในร่างกายของเขาสามารถทำเป็นเครื่องดนตรีได้หมดเลยครับ
ทุกส่วนในร่างกาย
ครับผม
ส่วนหัวเป็นเสียงไร
อ๋อส่วนหัวนี่จะเป็นเสียงกระเดื่องครับ
กระเดื่องดังแบบไหนล่ะ
นั่นตึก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 
โอ้โห เป็นไปไม่ได้
อันนี้ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อตากว้าง
ลองเลยที่ ใกล้เคียง
อันนี้แกกระเดืองเดียว
กระเดืองเดียว
กับเดี๋ยวพ่อไอ้กวางร่องกระเดือง
กระเดืองโขเลย
ผมมีร่องกระเดือง
โอ้ยยอดสุดยอด
อ๋อแน่นอน
เฮ้เฮ้เฮ้
ครับ
นู่นน่ะนอยวิบแล้วนู่
เลยอ่ะ
ไม่ขอหัวกระเดือง
อุ้ย ก็ตุดกับอันนี้ต้องกระเดือง
ไม่ปักตาเวว
ต้องกระเดืองหรือว่าก็อีกกวางตามกระเดือง เลย ไหนแล้ว อ๋อพอแล้วเหรอมันบวมมาแล้ว
วันนี้เดี๋ยวว่าพี่กู
ไปจอวินิตแล้วทานไม่ผิดหวังและรถมิซูก็เชิญแวะเชิญทันแวะมาแลสักคัน รถกะสาวคนขายก็สวยเข้าคัน แรงติดแล้วฮะรถช่วยถูกกันคนขายก็ช่วย เซอร์รถมิซูบิชิวันนี้ต้องไปที่จอวินิตเซลสวยเล่งเพราะเอาออกเอาใจแกได้ทุกปัญหาเปิดทุกวัน มีรถไอ้ตกลงครับ ไม่มีการบวกเพิ่ม เริ่มต้นเท่าใดดาวเท่าใดแท้ไม่เลยกระตรงไปตรงมา
บริษัทจอวินิตสำนักงานใหญ่พัฒนาการคูขวาง 075 321 532-3 พร้อมสาขาทุ่งสงถนนสายเอเชีย 075 412 797-8
ทำดีออกทีวีกับครูเชา มาพวกเรารีบทำความดี หญิงชายชาวใต้น้องพี่ ทำความดีออกทีวีกับครูเชา
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกว่าทำดีต้องช่วยกันตีมือเชียร์พี่น้องครับวันนี้มาอำเภอชะอวดนี่ตั้งแต่วันก่อนจะเถียง เกือบจะบ่าย 4 โมงแล้วยังไม่เสร็จครับเพราะว่าต้องตามห้าเรื่องเล่าที่ดีบอกว่าวันนี้ครับกรมพัฒนาชุมชนเล่งเอาไว้ชัดมากว่าเป็นผู้ดูแลเรื่องการพัฒนาชุมชนทุกพื้นที่ในประเทศไทยพัฒนาการอำเภอชื่อว่าจตุพลสีดำนี่เป็นคนตำบลคลิงและก็วันนี้พี่น้องครับสมศักดิ์ศรีคนนครศรีธรรมราชว่าเงินรัฐบาลที่ให้มาโอนมาให้นี่มาที่อำเภอชะอวดเป็นอำเภอเล็ก
ครับ
11 ล้าน
11 ล้านครับ
กี่โครงการทั้งหมดครับ
55โครงการ
55โครงการนุปลานุสจตบอกน้องกูชาวาทางจังหวัดนครศรีธรรมราชต้องดีต้องเหมือนกันหมด ค่อยว่ากันรอบหน้าแต่ว่ารอบนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้หลายชั่วโมงแล้ว
ครับ
อยู่อำเภอชะอวด
ครับ
อยากจะบอกอะไรพี่น้องชาวนครบ้างวันนี้ครับ
โอ้ผมประทับใจชาวพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะอำเภอชะอวดเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับ
เรามีความรักความสามัคคีกันโอ้มาเจอคนต้องเป็นพันคนที่อำเภอชะอวดแสดงว่าพี่น้องเรามีความรักความสามัคคีและพร้อมใจกันที่จะมาดูว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชกรมการพัฒนาชุมชนมีอะไรมาบ้างที่จะให้พี่น้องชาวจังหวัดอำเภอชะอวดครับ
ครับพูดรอบแรกเลยที่หอประชุม
ครับ
ของอำเภอ
ครับ
คนเนืองแน่นล้นทะลัก
ครับ
ดีใจ
ดีใจครับแล้วก็ดูแล้วพี่น้องเนี่ย มีแววตาที่จะรักษาเงินที่รัฐบาลให้มานะครับแล้วเงินที่ก้อนนี้130 ล้านที่ให้มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
80% เป็นเงินทุนหมุนเวียนที่จะให้พี่น้องกู้ยืมไปนะครับ ส่วนอีก 20% เป็นเงินอุดหนุนที่พี่น้องอยากจะทำอะไรก็สามารถเอาไปทำได้เงินอุดหนุนนี่จ่ายขาด
หมายถึงว่า
คืน
บทบาทสตรีกลุ่มสตรีดูแลกันเอง
ครับผมใช่ครับ
พระนำชนแค่เป็นพี่เลี้ยง
ครับผม
มั่นใจว่าเงินไม่สูญที่นี่
ไม่ฮะเรามั่นใจดูจากแววตาของพี่น้องแล้วเงินไม่สูญแน่นอน ที่นี่ท่านพนักงานอำเภออยากจะให้กลุ่มออมทรัพย์ในเขตอำเภอชะอวดทั้งหมดมาเล่าเรียนที่นี่ว่าที่นี่มีอะไรดีๆบ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้เงินทุนการพัฒนาเอาเงินทุนไปพัฒนาอาชีพ
ครับ
นะฮะหรือการจัดสวัสดิการในชุมชนเพื่อให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขนะครับ
ครับ พูดไว้คำหนึ่งบอกว่ากลุ่มออมทรัพย์เหมือนกัน
ครับ
แต่การจัดการไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
มาที่บ้านใสขนุน
ครับ
อยากบอกเลยพี่น้องชาวเคลงบ้างวันนี้ครับ
ต้องขอบคุณพี่น้องชาวไสขนุนตำบลเคลง
ครับ
ด้วยความยินดียิ่งนะครับว่าพี่น้องได้เสียสละแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็ช่วยกันบริหารจัดการเงินทั้งเงินของรัฐบาลที่ให้มาทั้งเงินของพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันเก็บหอมรอมริบเอง
ครับ ครับ
เงินพวกนี้จะเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเสริมความเป็นอยู่ดีให้กับพี่น้องผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้วครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับพัฒนาชุมชนอยากให้ชาวเคลงตบมือสักครั้งก่อนขอบคุณพี่น้องครับมาชื่นชมเรา คุณกนกบอลเดเดโชวันนี้มีตังหน้าตาระรื่นชื่นใจเลย130 ล้านของเมืองนคร พี่ต้อยบอกคนนครมาพูดบ้างไปดีครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้ต้องขอขอบคุณครูเชานะคะที่ให้เกียรติกับองค์กรสตรีของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ให้เกียรติกับพี่น้องชาวตำบลเคงและก็ชาวตำบลไสหมากนะคะ
ครับ
วันนี้ใส่ขนุนนะคะ กราบเรียนว่าในเงิน130 ล้าน เป็นเงินกู้ยืมจริงๆก็ 80% 104 ล้าน
ครับ
แต่ในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัด ตรงนี้อยากให้กระจายไปทุกหมู่บ้านทุกตำบล
ครับ
แล้วคนที่ด้อยโอกาสที่ มีอาชีพแต่ไม่มีเงินทุนนะคะ ตรงนี้ให้ท่านเขียนโครงการมาเถอะค่ะ ถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านเขียนไม่เป็นหรือท่านไม่เขียนไม่ถูกต้องตามระเบียบของกรมจริง ๆนะคะ เรามีพี่เลี้ยงแบบพัฒนาชุมชน เรามีพี่เลี้ยงแบบผู้นำองค์กรสตรี แล้วเรามีพี่เลี้ยงแบบอบตผู้ใหญ่กำนันอยู่ในหมู่บ้าน เราปรึกษาเถอะค่ะ ปรึกษาแล้วผลสำเร็จจะเกิดขึ้นกับชุมชนหมู่บ้านของท่านแน่นอน และคิดว่า104 ล้านนี่ต้องกระจายทุกอำเภอ ทุกหมู่บ้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
พี่น้องครับแต่ว่าที่นี่ในวันนี้ อำเภอชะอวดนำไปเสียแล้วและกาบอกพี่น้องว่าที่อำเภอชะอวดนี่เมืองตอนน้ำกรุงกำกลามอิฐเพ่นงามกลัดจุดสวยไว้น้ำใสนี่พี่น้องครับทำอะไรไม่เคยล้มเหลวโดยเฉพาะเรื่องการเงินทุกครั้งที่มีการประกวดอำเภอชะอวดมักจะนำโด่งและการครองแชมป์มาตลอดมาวันนี้บรรดาการยังมีสักครั้งหนึ่งแล้ว ว่ามาชะอวดนี้ไม่ผิดหวัง
ครับ
ทำได้แน่นอน
ทำได้ครับจริงๆแล้วในส่วนของจังหวัดนะครับในเรื่องของทุนเนี่ยคือเรามองว่ารัฐบาลเนี่ยครับเป็นรัฐบาลที่มองเห็นคุณค่าของพี่น้องสตรีแต่จังหวัดเองเนี่ยเราก็เรียกว่าเรายังเอาเงินทั้งหมดที่พี่น้องสตรีมาร่วมกันนะครับไปตั้งไว้ที่ออมสิน
ครับ ครับ
นะครับเราข้อใช้เงินตรงนี้ครับมาสนับสนุนอาชีพให้กับพี่น้องแล้ว50 ล้านนะครับเป็นครั้งแรกนะครับตอนนี้ดำเนินการในบ้านแอปปี้ครับทุกอย่างเรามีการประสานกันแล้วก็ทำกันในรูปของกลุ่มเนี่ยทำได้ดีมากมาถึงวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานกนกรเดโชนะครับที่มองเห็นความสำคัญและก็
ครับ
เห็นว่าสตรีจะวัดให้มีความพร้อมนะครับก็เลย อนุมัติเป็นก้อนเนี่ยกับเป็นก้อนเหล็กเป็นจุดเหล็กของจังหวัดเราที่ว่าวันนี้ท่านผู้ตรวจนะครับท่านทวีบุตรโพได้ให้เกียรติมาเปิดมากดปุ่มนะครับพี่น้องในเกล้งในจังหวัดทั้งหมดได้รับโอนเงินข้าวในบัญชีกองทุนตำบลเรียบร้อยแล้วนะครับเราเชื่อว่ากิจกรรมนี้กิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับคณะกรรมการสตรีตำบลนะครับต้องเป็นบทบาทต้องเป็นภาระในการติดตามและก็ต้องให้พี่น้องที่ทำโครงการได้นำเงินไปทำตามโครงการให้ดีที่สุดและก็เชื่อเหลือเกินว่าการดำเนินการอย่าให้เกิดปัญหาเพราะเรามีคณะทำงานติดตามของเราอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้ครับสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนให้กับพี่น้องที่ดูแลรายการนี้นะครับว่าในส่วนของจังหวัดเรามีการบริหารจัดการดีๆและเรามีคณะกรรมการที่เข้มแข็งครับ
พี่น้องครับวันนี้บอกกันมาว่าอำเภอชะอวด เราต้องติดตามกันต่อไปว่า11 ล้าน
ครับ
ที่ได้มาแล้วอีกขยับอีกขยันไปทางไหนพ้นจะก่อเกิดบางเราจากบ้านใดนี่เป็นการพิสูจน์
ครับ
กลุ่มสตรีอำเภอชะอวด
เราได้รับการยืนยันจากประธานนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยในส่วนของเงินจ่ายค่านะครับในส่วนของอำเภอชะอวดเรามี11ตำบลเราข้อจ่ายเงินจ่ายค่าในการพัฒนาศักยภาพสตรีเนี่ยตำบลละ50,000นะครับก็รวมแล้วก็เป็น500,000เนี่ยเรามีความตั้งใจว่าเราจะเอาสตรีทั้งหมดมาอบรมเพิ่มศักยภาพและเราจะไปศึกษาดูงาน
ครับ
นะครับในวันนี้เนี่ยในส่วนของตำบลเคร่งในส่วนของจังหวัดเนี่ยนี่ไม่พ้นเรื่องของผลิตภัณฑ์กระจูดซึ่งเป็นอาชีพหลักและก็เป็นโอท็อปและก็เป็นการสร้างรายได้นะครับในการเพิ่มศักยภาพในการดูงานเนี่ยเรามองว่าในวันนี้
ครับ
เราจะต้องไปดูโรงงานเช่นเราจะพาสตรีไปดูโรงงานทำกระเป๋าหนังเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้สตรีได้กลับมาพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จึงเป็นยุทธศาสตร์ของกรมเนี่ยเรามองว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญและเราเห็นว่าเรื่องนี้เราจะต้องทำต่อไปฉะนั้นในส่วนของสตรีทั้งหมดนะครับของอำเภอชะอวดผมฝากว่าความร่วมมือของพี่น้องเท่านั้นที่จะนำพาทุกเรื่องให้ทำได้ครับขอบคุณ
น้องครับระยะทางพิสูจน์มาชั้นใดการเวลายอมพิสูจน์ชาวชะอวดชั้นนั้นพี่น้องครับ ถ้าแล่งถึงเรื่องรถเครื่องไม่ว่าอีเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ว่าอีเป็นเช็ดสีไรคิดอีซื้อสักคัน เลือกซื้ออย่างชาญฉลาดต้องเลือกรถเครื่องฮอนด้าและก็ไปซื้อที่บริษัททุ่งส่งปิยกลการ199จำกัดในเครือปิยกรุ๊ปเพราะบริษัทในเครือปิยกรุ๊ปเคียงคู่กับรถเครื่องฮอนด้ากันมา20 กว่าปีไม่ต้องวังเวิร์ดพี่น้องหรือโทรไปก่อนก็ได้ที่075 411 040
สบายสไตล์คนคอน มีสิ่งดีให้รีบบอกมา ครูเชาช่วยโฆษณา อย่ารอช้าเวลาไม่คอย
อภิมหาอาณาจักรที่พักแห่งเมืองนครพัฒสอนสิริคอนโดมิเนียมสูง 8 ชั้น เนื้อที่ 31-47 ตารางเมตร ห้องพัก 2 สไตล์ โล่งสะดวกสบาย รอบล้อมด้วยธรรมชาติพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส
บ้าน ที่อยู่อาศัยนี้
ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง
หนึ่งใน
คอนโดหรูคู่เมืองนครเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
สี ที่
ราคาเบาๆใกล้อนุสาวรีย์สะพานยาว
หน้าจอ
เจ้าแห่งคอนโดเมืองนครศรีธรรมราช พัฒสอนสิริ
ซอน ชื่อนี้เรา
นึกถึงที่พักอาศัย
แห่งแรก
นึกถึงคุณต่อพัฒสอนสิริโทรศัพท์ 081 956 5455 075 431 107
อันทำเล ขอเชิญพี่น้อ ง อากาศ การใหม่ๆช่างทันสมัยไฮโซ บ้านเดียวเลิศหรูดูก็อาแต่งคอนโดโชมาตรฐาน
ลืมไรก็ลืมได้พี่น้องครับเราเกิดมาเป็นคนตายอย่าลืมกำผืดของเรา
ขอบคุณครับ เพราะว่า เหล็กเดียวดี
หนึ่งเพลงรองครับอย่าลืมโนราพี่น้องครับ
ผลงานเพลงนี้ครับพี่น้องขอเสียงใหม่ นะครับขอเสียงใหม่ มอบเป็นความสุขความบันเทิง ขอบคุณครับ มโหรีปีกลองเป็นเสียงทำนองเพลงตะลุง โอราชาวใต้ คือกองทั่วไปจนถึงเมืองกรุง คนบางกอกยังร้องบอกว่า เพลงจังหวะมโนราเพลงตุงเทง กลอนโนราอย่างดังแวว นางเอกไปเสียแล้วโอ้เมืองกรุง เจ้าทิ้งต่อโพน้อยลืมพี่ตรีตรอยลืมหุ่นกอดสูงปล่อยให้พี่นี่ต้องแวมา ไปอาบน้ำกลับมาแล้วอย่าลืมผ้าถุง
ลืมไรก็ลืมได้พี่น้องเอ้ยอย่าลืมประเพณีชักพระบกเลยครับ
จากพระบอกยังไม่ออกหน้าป่าเดือนห้าทุกปีประเพณีนานเลย
แรมคำ1 เดือน 5ทุกปีชุมนุมเรือพระปีนี้จัดลำน้องเอ้ย
เรมคำหนึ่งยังตราตรึงเอาไว้เป็นยิ่งใจกราบไหว้บูชา ชาวอำเภอปีปูนยังไม่สูญวัฒนธรรมสิงคาลำจำไว้สาวนา
แล้วขึ้นไปดองครับไปกราบนมัสการพระใหญ่บนยอดเขาน้อง
ไหว้พระย่อยบนยอดเขาเราบูชาให้ธรรมาค้าขายได้กำไร
มาถึงเข้าพระต้องกราบขอพรพอฐานทองตาผาข้าว
กราบพอทันทองแล้วตาพาข้าไว้สุขภาพลูกเปล่าจงแจ่มใส
ไปกราบมาแล้วน้องชาติมีบุญครับ
ข้อพี่น้องเลิศคืนวันนี้จงมีใจทั้งไกลไกลชาวพี่ปูนเกลือกูนคลัน
ในตอนนี้เทวดาพรมน้ำมนต์มาแล้วน้องฝนตกโปรยปลาย
ฝนมันตกโปรยปลายมาเย็นเย็นนั่งกันอยู่ในเต็นท์แล้วให้สุขใจ เมื่อยามต้นเตียงแดดเปรียงเมื่อเที่ยงวันลูกเดียวนั้นมายืนพันรันอา
ในวันนี้เป็นฟ้าแห่งความร่วมมือน้อง
นั่งเดียวโนราเลียมให้เรียมเล่าชมครูเจ้ามาแสดงแจ้งวงศา
วันที่หยิบเจ้นั่งสู่เทพคำแห้ง
นั่งสู่เทพคำแหงแล้วกวัฒนธรรมลำที่เลือคา มารวม โฆษณาในปลานี้
วันที่หยิบอาคืนว่าน้องส้มหัวเรือปลาคอนเสิร์ตครูเช่าโชว์
ได้สมโพธิเรือปลามากันคลันทั้งพิมพาดวงจันทร์ธนสุขคี
วงใหญ่เหลือเกินพี่น้องแน่นเปรียเปรียแน่นชัดโนดเลยน้อง
เวนยังแน่นเปรียตั้งพวกเมียปัญญาสามีตั้งโนมพี กันนี้บบัลทา
ในวันนี้กลางวันน้องมากันเม็ดบานเลย7 วัด
ลากเรือปลาบอกถึงพ้นจะตกแดดออกไม่ล่อนโลกนะเป็นนะ
ภาพความร่วมมือเกิดจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกปรีชัยบุญเกียรติ
ท่านนายกพี่ใจแล้วจะได้มาอบจนาครศรี พี่น้องไม่ลืมลง
มีสโลแกนสั้นๆว่าทำทันที
เรายังไม่ประมาทพลาดในชีวิตหากพลังพิษให้อภัยไม่พลังลงคิดสิ่งใดให้ทำทันทีน่าทำทันทีให้น้องปียืนยงมันคงคุณอาธรรมละมาโลกาว่าเมืองพระธาตุสะอาดฟองใสไกลหรือไกลก็ได้มาไหว้พอทานใครได้บูชาไอ้กุมากันกายามาจนรอตัว
มาจับมือนายกเทศบาลตำบลก็พลานายกช่อเช่าวาลิศเพชรฤทธิ์
นายกโจกนี่ก็มารอรวมมือ ยึดถือกับมันนี่ก็ไม่เสียพี่น้องมากมายเป็นไปเลย
นายกช่อนี่เช่าวาลิศสิทธิฤทธิ์น้อง
ก็มากมาย มารวมกันก้อนก็ไม่อ่อนเพลีย มาเชียร์มาชมเร็วน้อยสมใจท่านนายกชวลิตโดติดตามอากรท่านจินนาวรรวมมือไม้แม่พระอาจ้อยน้องพี่ทุกคนน้ามนต์ซ้ำไว้ทั้งยิ่งทั้งใจที่ได้มาฟังเสียงน้องเดียวเปรียวหรือว่าฟังนานๆฟังให้เนนะเมนะ
นี่คุณต่อเจ้าก้องคอนโดเจ้าแรกไปนครพี่น้องเออไปซื้อคอนโดผัดซ่อนซีรีน้อง
ครับ รางวัลพี่สาวให้น้องบ่าวมารางวัลพี่โตแสนพอใจทุกครั้งทุกงานประสานมาพบประสบทุกที ขอบคุณพี่สาวและข้าวมาไหมเจ้าของคอนโดโตกว่าใครอยู่ใจกลางเมืองโคนบอกบังอ่อนมาจับจองกันได้แล้วไม่เสื่อมสูญ เป็นข้อมูลบอกน้องพี่ว่าดีนักนะเจ้าของคอนโดที่ใหญ่โตอาแห่งแรกเมืองโคนแล้วก็จนไกลให้มีความสำเร็จบอกว่าเด็ดเดียว
ปลายปีนี้เดือนตุลาอยู่กันแล้วน้องเออครอบครัวผัดซ่อนซีรีน้อง
พากินพาเที่ยวกาให้สุขใจตั้งอารักครอบครัวตั้งเมียผัวกบายใจจองกันได้ สบายหุราแฟนๆทุกคนแล้วนะมนคุณดีในวันนี้ได้มาคุณพ่อคุณแม่ตั้งคนแก่ชราน้องน้องนูนูมาดูมาฟังโอกาสหน้ามีคอยมารับใจมองความสุขยิ่งใจแล้วให้สมหวัง
ขอบคุณสจริมผีสุธาที่นี่น้อง
ขอบคุณโซจอริมนะพี่บ่าวนะ วันนี้แหละมาได้มาฟังเสียงนายนั้นวันตาไปอากาศให้ร้อนบังอ่อนน้องพี่ปีหน้าโอกาสมีมากันไหมลากลาบอกเดือนหน้าบอกว่าอย่ามีใครถึงอย่างไรอย่าลืมเลือนจะเป็นเพื่อนแฟนสาวเอ้ย น้องแฟนน้องพี่ได้มาวันนี้สุขใจเหลือหลายประเพณีโบราณสืบต่อตำนานปู่ย่าตายายชาวพิปูนไม่สิ้นสูญค่านั้น สิ่งที่เราต้องทำสืบทอดให้นานหลายขอบคุณนะแฟนแฟนรักน้องเดียวเหนียวแน่นเมื่อลูกชาย มาชมผมกับครูเจ้า ครอบครัวของเราสุขสันต์สบายอยู่กันแบบว่าพอเพียง ตามรอยพ่อยังไม่เสียงทั้งหญิงทั้งชายอบจ.นครศรี จะทำทันทีฝากน้องพี่เอาอาย ปีหน้าตากันลาวเชียวผมน้องเดียวคอยมาร้องเพลง ให้โชคดีและมีความสุข ให้ปลอดภัยไกลทุกข์ด้วยพรของพระใหญ่
พี่น้องครับก็เดี๋ยวนะครับให้พาไปยมพาพระพุทธสิงห์นะครับวันนี้ที่บ้านครูเชาโชว์แมทเวลาแล้วครูเชาเก้าตะลูนองเดียวพร้อมที่บ้านต้องลากันก่อนให้พี่น้องชาวพิปูนมีความสุขสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครูเชาโช
โอกาสหน้าปีหน้าก็มาเจอกันไหมนะครับโชคดีกับทุกคนครับ
ครูเชา โช ครูเชาโช
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้และช่วยกันทำเอาสิ มีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรง ถ้าไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธีทุกคำพืช108ภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหรียญไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ ตามละมาตามรอยตายรอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานใจสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี